ช่อง Tam Jai To Day คุณหนูใหญ่บ้านตระกูลฉิน ตอนที่ 137 เอาใจ เช้าวันรุ่งขึ้นสะใภ้เซี่ยเดินออกมาพร้อมสวมเสื้อคลุมตัวใหม่เมื่อเห็นสะใภ้หวังสวมเสื้อคลุมขนเพียงพรตัวใหม่ยืนอยู่หน้ารถม้าสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไป เสื้อคลุมของพี่สะใภ้ใหญ่ตัวนี้ ทันทีที่สะใภ้หวังเห็นสีหน้าของนางก็รู้ทันทีว่านางกำลังคิดอะไรอยู่ยิ้มเล็กน้อยพลางเอ่ยว่าซีเอ๋อให้สาวใช้นำมาส่งให้เมื่อคืนนี้อาจเป็นเพราะนางเห็นข้าสวมใส่เสื้อผ้าบางๆนางจึงมีใจกตัญญูส่งเสื้อคลุมมาให้ ฉินหลิวซีมอบให้อีกแล้วหรือ สะใภ้เซี่ยเหลือบมองปิ่นหยกบนศีรษะนางเอ่ยด้วยท่าทางอิจฉาพี่สะใภ้ใหญ่ช่างมีโชคเสียจริง เจ้าหนูหลิวซีผู้นี้ถูกส่งไปบ้านหลังเก่าตั้งแต่อายุยังน้อยตามหลักและนางแทบไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับท่าน แต่กลับกตัญญูต่อท่านให้ความเคารพท่านในทุกๆด้านแม้แต่มารดาผู้ให้กำเนิดของนางก็ยังไม่มีวาสนาเช่นนี้ ไม่เพียงแต่อิจฉาซ้ำยังประชดประชันอีกด้วยสะใภ้หวังเอ่ยว่าในแง่ของความโชคดีข้าไหนเลยจะเปรียบเจ้าได้ เจ้ามีลูกๆคอยดูแลอยู่ข้างกาย สะใภ้เซี่ยชะงักไปครู่หนึ่งไม่นานก็ดีใจขึ้นมาแต่ไม่กล้าแสดงออกด้วยคำพูดเพียงแต่เอ่ยว่า พี่สะใภ้ใหญ่อย่าได้เศร้าไปเลยเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ใช่แล้วแม้ว่าจะได้รับความกตัญญูมากแค่ไหนแต่บุตรชายแท้ๆก็ไม่ได้คอยดูแลอยู่ข้างกาย ไปกันเถิดเดี๋ยวจะสายแล้วสะใภ้หวังเหยียบบันไดก้าวขึ้นไปบนรถม้า สะใภ้เซี่ยรีบตามขึ้นไปทันที ในบ้านฉินหลิวซีเพิ่งจะฝึกฝนเสร็จก็ได้ยินว่าซ่งอวีเยียนมาถึงแล้ว พี่หญิงหลิวซีข้าก็ไม่ได้มีของมีค่าอะไรมากนัก มีเพียงแค่รองเท้าปักคู่นี้ที่ข้าทำเองมอบให้ท่านไม่รู้ว่าขนาดพอดีหรือไม่เจ้าค่ะ ฉินหลิวซีก้มหน้ามองไปที่รองเท้าปักคู่ที่นางถือไว้ด้วยมือทั้งสองข้างรองเท้าผ้ามันสีน้ำเงินปักด้วยดอกทับทิมสองดอกเหมือนกับดอกทับทิมที่อยู่บนต้นในลานฝีมือประณีตเป็นอย่างมาก นางรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยละสายตาแล้วหันไปมองซ่งอวีฉิงเอ่ยว่าเหตุใดเจ้าจึงทำสิ่งนี้ให้ข้า พวกเราก็ไม่ได้สนิทกัน เมื่อซ่งอวีเยียนเห็นว่านางไม่รับแล้วยังบอกว่าไม่สนิทกันจึงทำตัวไม่ถูกอยู่ครู่หนึ่งใบหน้าของนางรู้สึกร้อนเล็กน้อยบีบรองเท้าปักในมือพลางเอ่ยว่าพวกเราไม่มีอะไรจะตอบแทนที่ให้เราอาศัยอยู่บ้านหลังเก่าทำได้เพียงงานฝีมือ พี่หญิงรังเกียจหรือไม่เจ้ากะ เจ้าไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้ข้าฉินหลิวซีเอ่ยต่อว่าในเมื่อท่านย่าสามารถพาพวกเจ้ากลับมา ก็อยู่อย่างสบายใจเถิดไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้มาเอาใจข้า ซ่งอวีเยียนหน้าแดงข้าไม่ได้ หากเจ้าอยากจะตอบแทนจริงๆก็ทำให้ท่านย่าหรือท่านแม่ไม่ต้องทำให้ข้าไม่ใช่เพราะข้ารังเกียจแต่เป็นเพราะเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของข้ามีคนทำส่งมาให้อยู่แล้ว ดังนั้นจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ความเย็นชานี้ทำเอาซ่งอวีเยียนแทบจะร้องไห้แล้ว รองเท้าคู่นี้ข้าจะรับไว้ขอบใจมากฉินหลิวซีรับรองเท้ามาต่อไปไม่ต้องทำแล้วมันลำบากเกินไป ท่านป้าใหญ่ออกไปทำงานข้างนอกเป็นเพราะคิดถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของพวกเจ้า จึงอยากจะเก็บเงินส่วนตัว เจ้าควรจะลองคิดเรื่องนี้ดูข้าเห็นว่าฝีมืองานปักรองเท้าของเจ้าไม่เลวเลยได้รับการฝึกฝนจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาหรือ ซ่งอวีเยียนพยักหน้าเมื่อก่อนข้าเคยเรียนกับอนุท่านหนึ่งในจวนเจ้ากะ ชินหลิวซีตกตะลึงนางเป็นถึงบุตรสาวภรรยาเอกคนโตแต่กลับไปมาหาสู่กับอนุหรือ ซ่งอวีเยียนดูลำบากใจก้มหน้าพลางเอ่ยว่าเดิมทีนางเป็นสาวใช้ท่านแม่ของข้า ฝีมือเย็บปักถักร้อยยอดเยี่ยมข้ายังปักสองด้านได้ด้วยเจ้าค่ะ งานปักสองด้านหาได้ยาก เจ้าทำได้ไม่สู้ปักลวดลายสวยๆมาทำเป็นพัดหรือฉากกั้นร้านเย็บปักหลายแห่งต้องรับอย่างแน่นอน เมื่อปักเสร็จก็มอบให้ท่านแม่ นางจะให้พ่อบ้านหลีเอาไปฝากขายเงินที่ได้มาก็จะให้เป็นเงินเก็บของเจ้าไม่ต้องกลัวว่าจะถูกโกงพึ่งพาตัวเองดีกว่าพึ่งพาผู้อื่นงานปักนั้นลำบากแต่สามารถแลกเงินได้เหตุใดจึงไม่ทำเล่า ซ่งอวีเยียนรู้สึกสนใจขึ้นมาอยู่บ้างแต่นางไม่มีผ้ามันสวยงามเหล่านั้น ชีหวงไปเอาผ้ามันครึ่งม้วนมาให้นางชิหลิวซีสั่งชีหวงจากนั้นก็ยกรองเท้าปักในมือพลางเอ่ยกับซ่งอเวียนถือเสียว่าเป็นของตอบแทนสำหรับรองเท้าคู่นี้ก็แล้วกัน เมื่อซ่งอวีเยียนเดินออกจากเรือนของชิหลิวซีมาพร้อมกับถือผ้ามันสีฤดูใบไม้ร่วงชั้นดีครึ่งม้วน นางยังคงสับสนอยู่เล็กน้อย ความจริงแล้วที่นางให้รองเท้าหนึ่งคู่ก็เพื่อเอาใจฉินหลิวซีเพราะนางได้ยินมาว่าบ้านหลังนี้อยู่ภายใต้ชื่อของฉินหลิวซี นางรู้ว่าเมื่อตนอาศัยอยู่ใต้หลังคาของผู้อื่นนางย่อมต้องอ่อนน้อมถ่อมตนจากการประเมินสถานการณ์ในช่วงเวลาสั้นๆที่นางมาถึงเมืองหลี นางเห็นว่าท่านป้าสะใภ้รองที่นิสัยดุร้ายก็ยังพ่ายแพ้ให้ฉินหลิวซีแล้วยังมีฉินหมิงฉีที่ขัดแย้งกับนางแต่ก็ไม่สามารถเอาเปรียบนางได้ซ่งอวิเยียนจึงรู้ว่าไม่ควรล่วงเกินฉินหลิวซีผู้นี้ ดังนั้นนางจึงเต็มใจที่จะยอมจำนนเอาอกเอาใจฉินหลิวซีก็ดีกว่าหากวันหนึ่งทำให้นางโมโหแล้วถูกขับไล่ออกไป เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะมอบผ้ามันให้นางเป็นการตอบแทน ซ่งอวิเยียนลูบผ้ามันที่ถูกทออย่างประณีตและเรียบเนียนรู้สึกมีความสุขเล็กน้อยในใจ แม้ว่านางจะเป็นบุตรสาวภรรยาเอกคนโตแต่บิดาของนางเป็นบุตรชายอนุคนโตเพียงเพราะฉลาดหลักแหลมจึงได้รับความสำคัญจากท่านปู่แต่คนที่ท่านปู่และท่านย่าให้ความสำคัญมากกว่าคือบุตรชายภรรยาเอกอย่างท่านอารองรวมถึงคนในเรือนของท่านอารองเหล่านั้น นอกจากนี้มารดาของนางซึ่งให้กำเนิดนางและน้องสาวมากว่า10 ปีแม้ว่าจะเป็นภรรยาเอกแต่ก็ไม่ได้รับความโปรดปรานเท่ากับอนุเฉิงที่ให้กำเนิดบุตรชายสองคน ดังนั้นข้าวของเครื่องใช้ประจำวันที่พวกนางได้รับจึงไม่ใช่ของชั้นดีที่สุดแต่ผ้ามันชั้นดีเช่นนี้นางเคยเห็นมันตอนอายุ8 ขวบปีนั้นท่านตาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางระดับ3ข้าวของเครื่องใช้ของพวกนางจึงดีขึ้นไม่น้อยเช่นกัน ซ่งอวีเยียนน้ำตาคลอสะอื้นออกมาเบาๆพี่หญิง ซ่งอวีเยียนตัวแข็งเล็กน้อยหันกลับมาพร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มน้องหญิงหมิงเย่ นางเกิดปีเดียวกันกับฉินหมิงเย่นางเกิดในเดือน2ส่วนฉินหมิงเย่เกิดเดือน6แต่ตามสถานะแล้วพวกนางกลับห่างกันคนละโลก สายตาของฉินหมิงเย่จ้องมองไปที่ผ้ามันที่นางถืออยู่ดวงตาเป็นประกายผ้ามันนี้มาจากไหนหรือสวยจริงๆซ่งอวีเยียนกำไว้แน่นเอ่ยว่าปีนี้พี่หญิงหลิวซีครบ15ปีแล้วข้าจึงปักรองเท้าให้นางหนึ่งคู่ แต่นางกลับให้ผ้ามันผืนนี้เป็นสิ่งตอบแทนเอาไว้ปักลายทำพัด ฉินหมิงเย่ชะงักไปครู่หนึ่งเอ่ยเสียงเบาว่าพี่หญิงใหญ่ช่างดีกับท่านจริงๆพวกเราที่เป็นน้องสาวแท้ๆก็ยังไม่เคยให้ผ้ามันที่งามเช่นนี้เกรงว่าพี่หญิงใหญ่จะไม่ชอบพวกเรากระมัง ซ่งอวีเยียนฝืนยิ้มพลางเอ่ยว่าน้องหญิงคิดมากไปแล้ว พี่หญิงข้ามีกระโปรงอยู่ตัวหนึ่งขาดก็แค่เสื้อสีนี้ที่ใช้ใส่คู่กัน ท่านช่วยแบ่งผ้ามันให้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่ในวันข้างหน้าหากข้ามีผ้ามันอื่นค่อยคืนให้ท่านฉินหมิงเย่เดินเข้าไปจับมือนางเอ่ยออดอ้อนว่า พี่หญิงให้ข้าได้หรือไม่ ริมฝีปากของซ่งอวิเยียนขยับเล็กน้อยนิ้วของนางบีบผ้ามันไว้แน่นเงียบอยู่นานก่อนจะเอ่ยว่าย่อมได้ เช่นนั้นก็ไปกันเถิด ชีหวงที่อยู่หลังประตูลานมองดูทั้งสองคนออกไปด้วยกันหันหลังเดินกลับไปรายงานฉินหลิวซีเมื่อเห็นว่านางไม่มีปฏิกิริยาใดๆก็ถามไม่ได้คุณหนูไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือเจ้าคะ ฉินหลิวซีกำลังวาดยันไม่แม้แต่จะเงยหน้าเอ่ยว่าข้าทำอะไรได้ ในเมื่อให้นางไปแล้ว ก็เป็นของนาง นางจะปกป้องไว้ได้หรือไม่ จะมอบให้ใครก็เป็นเรื่องของนางไม่เกี่ยวกับข้า คนเราหากต้องการอยู่รอดก็ต้องพึ่งตัวเองจะให้คนอื่นปกป้องไปตลอดชีวิตเป็นไปได้หรือ ก็ได้นี่แหละวิถีของคุณหนูใหญ่ ฉีหวงเอ่ยว่าคุณหนูใหญ่แล้วรองเท้าคู่นี้แหละเจ้ากะ ชินหลิวซีเหลือบมองรองเท้าปักที่วางอยู่ข้างๆเอ่ยว่าเอาไปเก็บเถิดอากาศหนาวแล้วไม่ได้ใช้หรอก เมื่อฉีหวงได้ฟังดังนั้นก็เอารองเท้าไปเก็บ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้แต่ทุกอย่างที่นางใช้ช่างปักที่คุ้นเคยกับขนาดและความชอบของนางได้จัดเตรียมส่งมาให้นางแล้ว ตอนที่138เมื่อเดือดร้อนฉินหลิวซีจึงต้องเคลื่อนไหว พระอาทิตย์ค่อยๆ ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก สะใภ้หวังกับสะใภ้เซี่ยยังไม่กลับถึงบ้านนางฉินผู้เฒ่าส่งคนไปถามฉินหลิวซีจึงต้องขอให้พ่อบ้านหลี่พาเฉินผีเช่ารถไปรอที่ประตูเมืองหลังจากนั้นไม่นานเฉินผีก็กลับมารายงานว่านายหญิงใหญ่และคนอื่นๆมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้คนที่ประตูเมือง เป็นคนของรองนายอำเภอเจ้าดูเหมือนว่าทุกคนไม่ยอมหลีกให้กันตอนจะเข้าเมือง นายหญิงรองระงับอารมณ์ไม่อยู่จึงเกิดทะเลาะกัน ตอนนี้คนจากตระกูลเจ้าที่มารับขวางพวกนางไว้และต้องการให้นายหญิงทั้งสองคุกเข่าขอโทษมิเช่นนั้นจะจับพวกนางในโทษฐานทำผิดต่อคนของขุนนางขอรับเฉินผีเอ่ยพลางเหลือบมองสีหน้าของชินหลิวซี ชินหลิวซีขมวดคิ้วเล็กน้อยดูเหมือนว่านางจะได้ยินเกี่ยวกับรองนายอำเภอเจ้ามาเลือนรางอยู่บ้างรองนายอำเภอเจ้าดงกับตระกูลเหมิงแต่ว่าเป็นคนไหนนั้นนางไม่รู้ชัดเจน เมื่อเห็นว่าใกล้ถึงประตูเมืองชินหลิวซีจึงให้เฉินผีไปเชิญใต้เท้าอวีเจ้าเมืองมาเจ้าแค่บอกเขาว่านักพรตปู้ฉิวจากอารามชิงผิงมาขอความช่วยเหลือจากเขา นายหญิงเป็นคนของข้า ขอรับ เฉินผีลงจากรถม้าร่างของเขาหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็มองไม่เห็นแล้ว ส่วนฉินหลิวซีก็ขอให้คนขับรถม้ามุ่งหน้าไปต่อยังประตูเมืองตอนนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วผู้คนที่ประตูเมืองต่างมารวมตัวกันเพื่อดูความครึกครื้นมีรถม้าหนึ่งคันจอดรออยู่ที่ประตูเมืองผู้ที่ยืนอยู่ด้านหน้าสะใภ้หวังหากไม่ใช่หลี่เฉิงแล้วจะเป็นใครได้ อีกด้านหนึ่งมีสตรีสวมชุดผู้ดูแลหญิงคนหนึ่งยืนจ้องมองสะใภ้เซี่ยอย่างเย่หยิ่งปากของนางขยับไม่หยุดท่าทางยโสด้านหลังผู้ดูแลหญิงมีรถม้าที่มีสัญลักษณ์ของตระกูลเจ้าโดดเด่นเป็นอย่างมาก ฉินหลิวซีให้รถม้าเข้าไปใกล้ได้ยินเสียงแหลมๆของผู้ดูแลหญิงผู้นั้นนางชี้ไปที่สะใภ้เซี่ยพลางเอ่ยว่าก็แค่คนในตระกูลขุนนางทรยศยังกล้ามาแย่งทางฮูหยินของข้า คิดว่าตัวเองยังเป็นตระกูลขุนนางระดับ3เหมือนเมื่อก่อนอย่างนั้นหรือไม่รู้จักเจียมตัวเสียจริง สะใภ้เซี่ยโกรธจนหน้าแดงกำลังจะอ้าปากตอบโต้ก็ถูกสะใภ้หวังดึงนางไปไว้ข้างหลังมองผู้ดูแลหญิงผู้นั้นเอ่ยอย่างสงบนิ่งว่าพวกเราไม่ได้แย่งทาง แต่ต่อแถวเข้าเมืองตามกฎเป็นรถม้าจวนท่านที่เข้ามาชนก่อนเดิมทีพวกเราไม่ได้มีเจตนาจะเอาความแต่จวนท่านกลับแสดงท่าทีก้าวร้าว ถือว่าตัวเองเป็นตระกูลขุนนางก็สามารถใช้อำนาจรังแกผู้อื่นได้อย่างนั้นหรือ ชินหลิวซีมองไปที่สะใภ้หวังเห็นว่านางสวมชุดผ้าฝ้ายคลุมด้วยเสื้อคลุมขนเพียงพอที่ตัวเองให้ผมสีดำขับถูกเกล้าขึ้นด้วยปิ่นหยกยืนหลังตรงมองดูผู้ดูแลหญิงที่กำลังพูดโดยไม่ได้มีความน้อยใจหรือถูกกดขี่เลยแม้แต่นิด สำหรับบางคนที่ได้รับการปลูกฝังอย่างดีมาตั้งแต่ยังเล็กเกรงว่าแม้ตอนตกอับก็ยังไม่ลดตัวลง สะใภ้หวังที่มาจากตระกูลใหญ่ย่อมเป็นเช่นนี้ตอนนี้อาจเรียกได้ว่านางเป็นเพียงแค่คนธรรมดาสามัญแม้แต่ผู้ดูแลหญิงของตระกูลขุนนางก็ยังกล้ารังแกนางแต่นางกลับไม่ได้มีความตื่นตระหนกหรือน้อยใจเลยแม้แต่นิด ผู้ดูแลหญิงผู้นั้นถูกมองจนหายใจไม่สะดวกในใจตื่นตระหนกเล็กน้อยมองไปข้างหลังโดยไม่รู้ตัว จากนั้นก็คิดว่าตัวเองตื่นตระหนกอะไรอีกฝ่ายเป็นเพียงแค่ภรรยานักโทษ สตรีเจ้าเล่ห์กล้าดีอย่างไรมาใส่ร้ายตระกูลขุนนาง นี่ไม่ใช่การใส่ร้ายแต่หากว่าไปตามเรื่องพวกเจ้าชนพวกข้าก็ไม่ได้เอาความกระทั่งยอมหลีกให้เป็นพวกเจ้าที่ไม่ยอมยุติเรื่องนี้สะใภ้หวังมองไปที่รถม้าคันนั้นเอ่ยว่าอีกอย่าง เจ้าบอกว่าข้าเป็นภรรยานักโทษ แต่ฝ่าบาทได้เมตตาต่อตระกูลฉินแล้วยึดทรัพย์สินตระกูลเนรเทศบุรุษอายุเกิน12ปีส่วนสตรีให้กลับบ้านเดิมได้โดยไม่มีความผิดใดๆจวนท่านกำลังสงสัยในการตัดสินของฝ่าบาทอย่างนั้นหรือว่าจวนท่านสามารถตราโทษสตรีตระกูลฉินอย่างข้าแทนฝ่าบาทได้ ผู้ดูแลหญิงก็ไม่ใช่คนโง่เขลาเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็น่าซีดเรื่องนี้ใครจะกล้ายอมรับล่ะ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายผู้อื่นผู้ดูแลหญิงเอ่ยตะกุกตะกักด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว สะใภ้หวังมองรถม้าพลางเอ่ยอย่างใจเย็นสิ่งใดที่ยอมได้ก็ยอมไปข้าเชื่อว่าจวนท่านกระทำการใดๆอย่างเปิดเผยใต้เท้าเจ้าเป็นขุนนางที่ดีที่รักราษฎรดั่งบุตรใช่ว่าจะตามใจคนในตระกูลให้จงใจสร้างเรื่องลำบากให้ราษฎร คำพูดเสียดสีนี้ทำเอาคนฟังใจร้อนรน ท่านแม่ช่างน่าสนใจจริงๆ ชินหลิวซียิ้มมุมปากสวมหมวกคลุมหน้าลงจากรถม้าแล้วเดินไปท่านแม่ เมื่อสะใภ้หวังเห็นนางสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเอ่ยว่าเจ้ามาได้อย่างไร พอพระอาทิตย์ตกถึงยามพลบค่ำท่านย่าเห็นว่าท่านแม่และท่านอาสะใภ้รองยังไม่กลับเป็นห่วงพวกท่านจึงได้มารับเจ้ากะชินหลิวซีเอ่ยต่อว่าอีกสักพักจะมีลมแรง ท่านแม่ขึ้นไปบนรถม้าก่อนเธอจะได้ไม่เป็นหวัดหลีเฉิงขับรถม้ากลับจวนเถิด ขอรับคุณหนู เมื่อสะใภ้เซี่ยเห็นว่านางไม่ได้ใส่ใจกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้เลยจึงตกตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็รู้สึกปวดหัวเจ้าเด็กคนนี้ไม่รู้หรือว่าสถานการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างไรบอกให้ไปก็ไปได้เลยหรือ สะใภ้หวังก็คิดเช่นนั้นอีกฝ่ายตั้งใจจะสร้างปัญหาทำให้เป็นเรื่องยากลำบากหากไปเลยเกรงว่าจะไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนว่าผู้ดูแลหญิงได้ยินคำพูดที่มาจากรถม้าฝั่งตรงข้ามเอ่ยว่าพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปโดยไม่ขอโทษมิเช่นนั้นจะถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานดูหมิ่นตระกูลขุนนาง ชินหลิวซีสีหน้าเย็นชายกชายผ้าคลุมขึ้นมองผู้ดูแลหญิงผู้นั้นพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาต้องโทษฐานดูหมิ่นตระกูลขุนนาง เจ้ามีเอกสารทางการมีหลักฐานหรือว่าใช้มาตรฐานของกฎหมายต้าเฟิงมาตราโทษว่าพวกนางดูหมิ่นหรือ ข้าพวกเจ้า เพียงแค่คนสามัญทั่วไปช่างพูดจาโอหังยิ่งนักเสียงหญิงโสของสตรีดังออกมาจากในรถม้าจากนั้นผ้าม่านก็ถูกเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าเล็กของสาวงามที่มีเครื่องประดับสีชาติบนศีรษะหันไปมองสะใภ้หวังที่แต่งตัวเรียบๆด้วยสายตาดูถูก ก่อนที่สายตาจะไปตกอยู่ที่ฉินหลิวซีนางถึงกลับตาโต ฉินหลิวซีมองเห็นใบหน้าของสาวงามผู้นี้ในทันทีดูเหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ได้ยิ้ม หางตาแค่ปูดมีไฝซ้ำยังมีรอยตีนกาสตรีผู้นี้ไม่ซื่อสัตย์กับคู่แต่งงานมีนิสัยชอบควบคุมเป็นคนใจแคบและสุดโต่งเห็นแก่ตัวขาดความอดทนไม่สนใจผู้อื่นคนที่หมายปองนางล้วนเป็นคนชั่วร้ายเสื่อมทรามในตาแฝงไว้ด้วยความหมองหม่นสตรีผู้นี้จะโดนผู้ที่หมายปองทำร้ายในไม่ช้า เมื่อสาวงามผู้นั้นเห็นดวงตาของชินหลิวซีก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างอธิบายไม่ถูกรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยราวกับว่าถูกอีกฝ่ายสอดแนมความลับบางอย่างไม่มีอะไรต้องซ่อนแต่กลับอยากหลบโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อสังเกตเห็นสิ่งนี้นางก็โกรธเล็กน้อยอีกฝ่ายเป็นใครกันก็แค่เด็กเมื่อวานซืนแต่ตัวเองกลับถูกทำให้ตกใจ สาวงามตะโกนบอกองครักษ์ข้างรถม้าว่ามัวยืนทำอะไรอยู่ยังไม่รีบไปเอาป้ายคำสั่งของใต้เท้าอีก สะใภ้หวังเริ่มกังวลเล็กน้อยเอ่ยว่ากับฉินหลิวซีว่าซีเอ๋อช่างเถิดข้าจะไปขอโทษเจ้ากลับไปก่อน มิเช่นนั้นเกรงว่าอีกสักครู่จะไปไม่ได้แล้ว ฉินหลิวซียิ้มเล็กน้อยท่านไม่อย่ากังวล พวกเราไปได้แน่เจ้าค่ะ ทันทีที่นางพูดจบก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามาควบมาทางประตูเมืองผู้ที่นำมาคือใต้เท้าอวีเจ้าเมือง มาอยู่กันทำไมตรงนี้ประตูเมืองกำลังจะปิดแล้วรีบเข้าเมืองมิเช่นนั้นก็ไม่ต้องเข้าแล้วอวีชิวใช้เอ่ยเสียงดัง เมื่อคนตระกูลเจ้าเห็นอวีชิวใช้แต่งกายด้วยเครื่องแบบราชการก็รู้ว่าเขาคือผู้ปกครองเมืองหลีจึงรีบเข้าไปคำนับใต้เท้าอวี พวกเราเป็นคนในตระกูลของใต้เท้าเจ้า อวีชิวใช้เป็นขุนนางฝ่ายทหารตำแหน่งทางการของเขาสูงกว่ารองนายอำเภอเจ้าที่สำคัญกว่านั้นเบื้องหลังของเขาคือจวนเจิ้นเป่ยโหเขาเป็นบุตรชายคนที่3ของแม่ทัพเจิ้นเป่ยโหผู้โด่งดังสถานะสูงศักดิ์ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ให้รีบเข้าเมืองอีกสักครู่จะมีขุนนางชั้นสูงเข้าเมืองเดี๋ยวจะไปขวางทางเอาได้ทหารให้พวกเขาไปอวีชิวใช้เรียกองครักษ์ที่อยู่ด้านหลังให้ไปไล่คนออก ใบหน้าของคนตระกูลเจ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเล็กน้อยด้วยความโกรธ อวีชิวไฉผู้นี้ไม่เห็นแก่หน้าตระกูลเจ้าอย่างพวกเขามากเกินไปแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่139ได้เจอแต่ไม่รู้จัก อวีชิวไฉไม่สนใจว่าเขาจะเป็นคนตระกูลเจ้าหรือคนตระกูลฉิน สิ่งสำคัญคืออาจารย์ปู้ฉิวมาขอความช่วยเหลือจากเขาเช่นนั้นไม่ว่าใครก็ไม่สามารถล่วงเกินท่านอาจารย์ได้ เมื่อเห็นว่าคนของตนเองเชิญรถม้าตระกูลเจ้าเข้ามาแล้วอวีชิวไฉจึงได้มองไปทางฝั่งพวกของชินหลิวซีแต่กลับไม่ได้ไปหา อย่างไรเสียก่อนจะมาที่นี่เขาก็ได้ยินแล้วว่าบุคคลที่ขัดแย้งกับตระกูลเจ้าคือใคร พวกเขาคือคนในตระกูลของชินหยวนซานอดีตเสนาบดีสำนักกวงลู่หนึ่งที่ถูกส่งกลับเมืองหลี ส่วนตระกูลเจ้าเป็นสุนัขที่ได้รับความโปรดปรานจากตระกูลเหมิงตระกูลเหมิงกับตระกูลฉินขัดแย้งกันมาตลอด คาดว่าคงมาหาเรื่องเพราะเหตุนี้ สายตาของอวีชิวไฉมองข้ามสตรีที่สวมหมวกคลุมหน้าไปตกอยู่ที่ใบหน้าของสะใภ้หวังเขาเคยพบกับสะใภ้หวังเมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้เมื่อหลายปีผ่านไปสิ่งต่างๆก็แปรเปลี่ยน ฮูหยินฉินท่านเองก็เข้าเมืองเถิดอย่าอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวจะไปชนกับขุนนางชั้นสูงเข้าจริงๆอวีชิวไฉมองพลางกล่าวกับสะใภ้หวังที่อยู่บนหลังม้า สะใภ้หวังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยท่านรู้จักข้าหรือ ข้าเป็นคุณชายสามตระกูลอวีจวนเจิ้นเป่ยโห ตอนนี้เป็นผู้ครองเมืองหลี หลายปีก่อนเคยได้พบฮูหยินกับสหายฉินอยู่เคียงข้างกันบนที่นั่งชมลานประลองเซิ่งจึงเคยได้ทักทายกันอยู่ สะใภ้หวังเองก็นึกขึ้นได้แล้วเช่นกันก้าวไปข้างหน้าพลางคารวะที่แท้ก็คือใต้เท้าอวีขอบคุณที่ช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้พวกเรา อวีชิวไฉโบกมือกล่าวว่าข้าเพียงแค่ตอบรับคำขอจากอาจารย์ปู้ฉิวก็เท่านั้น เอ๊ะไม่ใช่สิเจ้าเด็กนั้นบอกว่านี่คือคนของอาจารย์ปู้ฉิวแต่บรรดาบุรุษตระกูลฉินที่อายุเกิน12ปีต่างถูกเนรเทศแล้วนี่เป็นคนในครอบครัวเขาได้อย่างไรกันอวีชิวใช้ชำนาญศิลปะการต่อสู้แต่ไม่ใช่คนละเอียดเขาไม่คิดว่าฉินหลิวซีจะเป็นสตรีด้วยซ้ำและยิ่งไม่คิดว่าคนที่เขารู้จักอย่างอาจารย์ปู้ฉิวกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขากำลังจะถามก็เห็นว่าข้างหน้ามีฝุ่นตลับอวนเห็นได้ชัดว่ามีรถม้ากำลังมาทางนี้และผู้ที่นำอยู่ด้านหน้าเป็นคนของเขาเองเขารู้ในทันทีว่าคนในรถม้านั้นคือใครรีบกล่าวว่าพวกท่านรีบเข้าเมืองเถิดข้าขอตัวก่อน ไม่ทันรอให้สะใภ้หวังเอ่ยอะไรเขาก็ควบม้าไปต้อนรับขบวนรถม้านั้นแล้ว แม้ว่าสะใภ้หวังจะมีความสงสัยในใจอาจารย์ปู้ฉิวคือใครแต่ในเมื่ออีกฝ่ายจากไปแล้วจึงทำได้เพียงปล่อยไป ท่านแม่ขึ้นรถเถิด ฉินหลิวซีกล่าว สะใภ้หวังพยักหน้าเอ่ยกับสะใภ้เซี่ยว่าพวกเรากลับบ้านกันเถิด ทั้งสองขึ้นรถม้าแต่ยังไม่ได้ออกรถเพราะอวีชิวชัยได้นำรถม้าทั้งสองคันนั้นมาแล้วเพื่อไม่ให้เกิดการชนกันจึงหยุดรอก่อน เสียงรถม้าวิ่งผ่านไปตามถนนกรวดประตูเมืองได้เปิดเส้นทางใหญ่ไร้คนขวางรอนานแล้วเพื่อให้ขบวนรถม้าผ่านไปได้อย่างสะดวก ชินหลิวซีรีตาลงครึ่งหนึ่งมองเห็นองครักษ์ขี่ม้าผู้นั้นอย่างชัดเจน และมองรถม้าที่อยู่ข้างๆนางแทบจะกรอกตาด้วยความระอาเพิ่งจะไม่กี่วันคนแซ่ฉีมาอีกแล้วซ้ำยังนำปัญหามาให้นางด้วย แต่สายตาของนางกลับจ้องมองไปยังรถม้าที่อยู่ด้านหลังรถม้าของชีเชียนเป็นรถม้าที่เรียบง่ายแต่กว้างขวางมากล้อรถวิ่งอยู่บนพื้นกรวดแต่รถม้ากลับไม่สั่นสะเทือนเกรงว่าจะประกอบด้วยชิ้นส่วนลดการสั่นสะเทือนอย่างดีนอกจากนี้ยังมีคนขับรถม้าที่จริงจังและซื่อสัตย์ คาดว่าจะได้รับการฝึกมา รถม้าของชีเชียนผ่านชินหลิวซีไปโดยไม่หยุดเลยแม้แต่ชั่วครู่รวมถึงหัวหลางและองครักษ์คนอื่นๆที่อยู่บนหลังม้าเห็นว่าชินหลิวซียืนอยู่ข้างรถม้าแต่ไม่แม้แต่จะชายตามอง ช่วยไม่ได้ฉินหลิวซีแต่งกายด้วยชุดของสตรีซ้ำยังสวมหมวกคลุมหน้า ใครจะจำนางได้ ชินหลิวซีหัวเราะเบาๆมองดูรถม้าธรรมดาธรรมดาที่ผ่านไปลมพัดแรงจนมุมผ้าคลุมหน้าปลิวก่อนจะตกลงมาแต่นางกลับมองเห็นคนที่นั่งอยู่ในรถม้า เป็นชายหนุ่มรูปงามในชุดสีดำนั่งตัวตรง หนุ่มรูปงามนางแสดงความคิดเห็นด้วยรอยยิ้ม ในรถม้าหูของอวีฉันคงขยับเล็กน้อยหันไปตามเสียงได้ยินผิดไปหรือ ตอนที่149มารุกรานก็ลองดู เมื่อฉินหลิวซีกับสะใภ้หวังและคนอื่นๆกลับมาถึงบ้านฉินก็ไปคารวะที่เรือนของนางฉินผู้เฒ่าก่อนอย่างไรเสียฮูหยินผู้เฒ่าก็กำลังเป็นกังวล ไม่ต้องให้สะใภ้หวังเอ่ยปากสะใภ้เซี่ยที่อัดอั้นตันใจได้บ่นกับนางฉินผู้เฒ่าด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองว่าคนตระกูลเจ้านั้นหยิ่งยโสโอหังเพียงใดแล้วพวกนางน้อยเนื้อต่ำใจเพียงใด รองนายอำเภอเจ้าเป็นเพียงขุนนางระดับ5ตัวเล็กๆเขาเข้าร่วมกับตระกูลเหมิงแล้วกลายเป็นสุนัขรับใช้ตระกูลเหมิงจึงได้หยิ่งโสจนสามารถเหยียบหน้าและบทขยี้เราได้เป็นสุนัขรับใช้ที่อาศัยบารมีผู้อื่นจิ้งจอกแอบอ้างเป็นเสือน่ารังเกียจทุยสะใภ้เซี่ยสบถออกมาอย่างหยาบคาย เมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนี้สะใภ้หวังจึงกล่าวว่าน้องสะใภ้รองแม้ว่าเขาจะเป็นขุนนางระดับ5 แต่ก็เป็นตระกูลขุนนางแต่ตระกูลฉินเป็นเพียงตระกูลของขุนนางประพฤติมิชอบพวกเราก็เป็นคนของขุนนางที่ประพฤติมิชอบฝ่าบาทมีเมตตาไม่ถือสาเอาความสตรีอย่างพวกเราไม่ได้หมายความว่าพวกเรายังมีสถาบันดาศักดิ์อย่างเช่นเมื่อก่อนเจ้าอย่าลืมว่าสถานะในตอนนี้ของพวกเราเป็นเพียงสามัญชนทั่วไปเท่านั้น สะใภ้เซี่ยบ่นพึมพำเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำผิดก่อน สะใภ้หวังถอนหายใจเบาๆน้องสะใภ้รองต้าเฟิงมีชนชั้นที่แบ่งแยกชัดเจนที่เมืองเซิ่งจิงเจ้าก็เห็นมาไม่น้อยไม่ใช่หรือในบรรดาสามัญชนธรรมดาทั่วไปของที่นี่ขุนนางไม่มีความผิดแม้ว่าพวกเขาจะทำผิด แต่ชีวิตของราษฎรธรรมดาก็เป็นเหมือนผักปลา สู้อย่างไรก็ไม่ชนะ ตอนที่ตระกูลฉินยังไม่ล้มลงสตรีของตระกูลฉินเดินไปไหนมาไหนสามัญชนทั่วไปก็มองพวกนางด้วยสายตาที่เคารพยำเกรง พวกเขามาชนเราแต่เราไม่เป็นไรยอมถอยให้หนึ่งก้าวก็พอแล้ว เจ้ายังไปเปิดม่านถกเถียงกับพวกเขาไปยั่วโมโหพวกเขาแท้ๆเลย ดีนะที่เป็นคนของรองนายอำเภอขุนนางระดับ5ที่ให้เราคุกเข่าขอโทษ ถ้าเป็นขุนนางชั้นสูงท่านอื่นเจ้ากับข้าจะยังนั่งอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร น้ำเสียงของสะใภ้หวังแสดงถึงความไม่พอใจกับความมุทะลุของสะใภ้เซี่ย สีหน้าของสะใภ้เซี่ยเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าเงียบอยู่นานก่อนจะเถียงขึ้นมาว่าพี่สะใภ้ใหญ่บอกว่าพวกเราต่ำต้อยแต่ตอนที่อยู่หน้าประตูเมืองท่านก็ไม่ได้ลดละศักดิ์ศรีใดๆเข้าไปเผชิญหน้าตรงๆไม่ใช่หรือ ตอนแรกข้าก็ยอมขอโทษไม่ใช่หรือแต่คนตระกูลเจ้าก้าวร้าวและปฏิเสธที่จะให้อภัยข้าจึงได้ยกรองนายอำเภอเจ้าขึ้นมาพูดต่อหน้าทุกคน หากจะบอกว่าไม่ได้ลดละศักดิ์ศรี ความจริงแล้วข้าเพียงแค่ลองดูพวกเขาเองก็ให้ความสำคัญเรื่องชื่อเสียงเช่นกันสะใภ้หวังยิ้มเจือนๆแต่ข้าคิดว่าเราอาจทำให้รองนายอำเภอเจ้าขุนเคืองเข้าแล้วจริงๆเมื่อครู่นี้หากใต้เท้าอวีไม่ได้มาช่วย เกรงว่าพวกเราจะไม่สามารถถอยออกมาได้ แม้ว่าจะถอยออกมาแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าตระกูลเจ้าจะคิดบัญชีทีหลังอย่างไร หลังจากที่นางฉินผู้เฒ่าได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็มีสีหน้าหม่นหมองกำลังจะอ้าปากพูดก็ไอพร้อมคายเสมหะออกมาชี้ไปที่สะใภ้เซี่ยก่อนจะเอ่ยตักเตือนว่าเจ้าเป็นคนมุทะลุไม่ใช้สมองแม้แต่น้อยเหตุใดไม่คิดดูว่าสถานการณ์ของเราในตอนนี้เป็นอย่างไร เพียงแค่ออกไปจุดธูปขอพรก็ยังไปทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองกลับมาได้ สะใภ้เซี่ยน้อยใจเป็นอย่างมากกล่าวว่าท่านแม่ก็ข้าอดไม่ได้นี่เจ้ากะ หากอดกลั้นไม่ได้ในชั่วขณะหนึ่ง ก็จะนำปัญหาใหญ่มาสู่ตระกูลฉินของพวกเรา ตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ้านเดิม ล้วนเป็นคนแก่เด็กและสตรีหากตระกูลเจ้ากดดันเราขึ้นมาจริงๆจะต้านทานได้อย่างไรนางฉินผู้เฒ่ายิ่งคิดก็ยิ่งโกรธไอ้สองสามทีแล้วเอ่ยต่อพี่สะใภ้ใหญ่เจ้ากล่าวถูกแล้ว ตอนนี้พวกเราเป็นเพียงแค่สามัญชนเท่านั้นจะเอาอะไรไปสู้กับขุนนางได้ ราษฎรไม่ต่อกรกับขุนนางแม้แต่เด็กอายุ3 ขวบก็รู้แต่คนงี่เง่าผู้นี้แค่อยากจะมีช่วงเวลาแห่งความสุขโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา สะใภ้หวังกล่าวว่าท่านแม่หรือว่าพวกเราจะเตรียมของขวัญส่งไปขอโทษตระกูลเจ้าดีเจ้ากะ หาเช่นนั้นไม่เป็นการตบหน้าตัวเองหรือเกรงว่าพวกเขาจะหัวเราะจนฟันหลุดสะใภ้เซี่ยกล่าวเสียงดัง นางฉินผู้เฒ่าก็กังวลมากเช่นกันก้มหัวให้เช่นนี้ตระกูลเจ้าจะหยิ่งผยองขนาดไหน สะใภ้หวังกล่าวอย่างใจเย็นว่าก็ยังดีกว่าให้พวกเราต้องอยู่อย่างลำบากในเมืองนะเจ้ากะ สิ่งที่ควรทำก็ต้องทำ ทั้งสองคนตัวแข็งทื่อ อย่าพูดถึงเลย ยิ่งพูดยิ่งกังวล ตอนนี้พวกนางเป็นคนธรรมดาหากตระกูลเจ้าต้องการจะกดดันจริงๆอย่าว่าแต่การผูกมิตรข้างนอกเลยจะทำอะไรสักอย่างก็คงยากอย่างไรเสียพวกเขาก็ไร้ที่พึ่ง สะใภ้เซี่ยเอ่ยอย่างไม่เต็มใจคงไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกกระมัง พวกเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนบ่อยนัก พวกเขาคงไม่แม้กระทั่งไม่ยอมให้ออกนอกประตูหรอกกระมัง สะใภ้หวังหัวเราะหยันจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าตระกูลเจ้าเป็นคนใจแคบไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขาเป็นสุนัขรับใช้ของตระกูลเหมิง เพื่อเอาใจตระกูลเหมิงมีอะไรบ้างที่จะไม่กล้าทำ น้องสะใภ้รองบอกว่าพวกเราไม่ค่อยออกไปไหนมาไหนก็ถูก สตรีสามารถอยู่เรือนได้ตลอดทั้งวันไม่ออกไปไหนก็ได้ แต่เจ้าอย่าลืมว่าชีเอ๋อกับฉุนเอ๋อต้องไปสำนักศึกษาพวกเขาไม่สามารถปิดประตูอยู่ในเรือนไม่ออกไปไหนอย่างสตรีได้หรอกกระมัง เมื่อพูดถึงอนาคตของบุตรชายสีหน้าของสะใภ้เซี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม้แต่นางฉินผู้เฒ่าก็สีหน้าหมองหม่นเช่นกัน ตระกูลฉินเป็นตระกูลที่สืบทอดบทกวีและหนังสือสตรีสามารถทำงานเย็บปักถักร้อยที่จวนได้แต่บรรดาบุรุษไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้พวกเขาต้องศึกษาเล่าเรียนเพื่อชื่อเสียง เช่นนั้นพวกเราก็ต้องก้มหัวแล้วสะใภ้เซี่ยเอ่ยพลางถอนหายใจ สะใภ้หวังเหลือบมองนางด้วยสีหน้าเรียบเฉย สะใภ้เซี่ยหน้าแดงหางตาของนางเหลือบเห็นฉินหลิวซีที่ไม่ได้กล่าวอะไรเลยตั้งแต่เข้าเรือนมาซ้ำตอนนี้ยังคงยกถ้วยชาขึ้นมาดูรูปแบบลวดลายเหมือนคนที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบรรดาผู้อาวุโสกำลังกังวลอะไรท่าทางไม่สนใจทำเอาในใจนางโกรธเป็นอย่างมาก นางไม่กล้าโมโหใส่สะใภ้หวังแต่กลับฉินหลิวซีที่อายุน้อยกว่ามีหรือที่นางจะไม่กล้า สะใภ้เซี่ยพูดจาคลุมเครือแม่หนูซียังเป็นเด็กไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่กลัวเลยแม้แต่นิด นางฉินผู้เฒ่ากับสะใภ้หวังต่างก็มองข้ามไป นางฉินผู้เฒ่ากับสะใภ้หวังต่างก็มองข้ามไป ฉินหลิวซีถูกเรียกชื่อโดยไร้สาเหตุและสายตาจากลวดลายบนถ้วยน้ำชาแล้วจึงเอ่ยท่านอาสะใภ้รองกล่าวอะไรหรือเจ้าคะ ข้ากำลังพูดถึงเจ้าตอนที่อยู่ที่ประตูเมือง เจ้าบอกให้พวกเขาหาหลักฐานซ้ำยังพูดถึงกฎหมายของต้าเฟิงอย่างไม่ยำเกรง เจ้าไม่ได้ยินที่ท่านแม่เจ้าเพิ่งพูดไปเมื่อครู่นี้หรือพวกเราเป็นสามัญชนไม่มีอำนาจไปต่อกรกับขุนนางได้สะใภ้เซี่ยระบายความโกรธใส่นางเอ่ยว่า ไม่แน่ตอนนี้ตระกูลเจ้าคงกำลังคิดว่าจะจัดการกับเราอย่างไรดี ตระกูลเจ้าเจ้าเดาถูกแล้วแต่ไม่มีรางวัล ฉินหลิวซียิ้มพลางเอ่ยพวกท่านเป็นสามัญชนธรรมดาแต่ข้าเป็นคนของเสวียนเหมินไม่เคยกลัวสิ่งที่เรียกว่าขุนนางเจ้าค่ะ หลายคนตกใจ สะใภ้เซี่ยถูกนางเยาะเย้ยแทบจะหัวเราะออกมาด้วยความโกรธจะไปเอาความกล้านี้มาจากไหนจึงได้พูดจาอวดดีเช่นนี้ ฉินหลิวซีเอ่ยเสียงเรียบว่าท่านอาสะใภ้รองอย่าลืมว่าข้าอาศัยอยู่ที่เมืองหลีมา10 ปีในสถานะที่เกือบจะเหมือนเด็กกำพร้าก็ไม่เคยที่จะไม่มีความสุขหรือถูกใครรังแกได้เจ้าค่ะ สะใภ้เซี่ยชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่านั่นเป็นเพราะตระกูลฉินของพวกเราเป็นตระกูลขุนนาง ท่านปู่ของเจ้าก็เป็นถึงขุนนางระดับ3ผู้อื่นจึงไม่กล้าดูถูกเจ้า ฉินหลิวซียิ้มอีกครั้งดังคำที่กล่าวว่าน้ำที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถช่วยดับไฟที่อยู่ใกล้ได้หากข้าถูกใครทำร้ายจริงๆเกรงว่าจนกระดูกของข้าเย็นแล้วพวกท่านก็ยังไม่รู้ ส่วนเรื่องดูถูกคนอย่างข้าที่ถูกส่งกลับมาบ้านเดิมตั้งแต่อายุยังน้อยนั้นดูราวกับว่าเป็นคนที่ถูกตระกูลใหญ่ทอดทิ้งไม่ใช่หรือเด็กที่ถูกทอดทิ้งจะไม่ได้รับการให้เกียรติ หากมีสมองสักหน่อยก็คงจะคิดได้ใช่หรือไม่ท่านอาสะใภ้รองคิดว่าพวกเขาจะคิดว่าข้าถูกส่งกลับบ้านเดิมตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะได้รับความสำคัญอย่างนั้นหรือเจ้าคะ เจ้าเด็กเมื่อวานซืนผู้นี้มีความหมายแอบแฝงอะไรกัน สะใภ้เซี่ยมองไปที่นางฉินผู้เฒ่าโดยไม่รู้ตัว แต่เห็นว่านางโกรธจนหน้าดำหน้าแดงเม้มริมฝีปากแน่น สะใภ้หวังกังวลเล็กน้อยมองไปที่ฉินหลิวซีส่งสายตาว่าไม่ให้พูดอะไรอีก ฉินหลิวซียิ้มเล็กน้อยพวกท่านดูสิในสถานการณ์เช่นนี้ข้ายังสามารถอยู่อย่างสงบสุขได้มาเป็น10 ปีเป็นเพราะข้าพึ่งพาการคุ้มครองของตระกูลฉินหรือพึ่งพาตัวเองกันแน่หากตระกูลเจ้ากล้ามารุกรานหือก็ลองดูเถิด 1. สำนักกวงลู่ดูแลเรื่องการบวงสรวงการประชุมงานเลี้ยงรับผิดชอบอาหารและเครื่องดื่มของราชวงศ์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ